ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์รีวิวตัวของ Light Cone ใหม่ของ แพทช์ สองจุดศูนย์ กันเนาะ ซึ่ง Light Cone ตรงนี้ก็จะเป็น Light Cone แจกฟรี หรือว่าสามารถแลกได้ฟรีฮะ จากร้านค้า เอ็ม โอ ซี และก็ Pure Affection ด้วย ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามีมาทั้งหมดถึง เจ็ด ชิ้น เจ็ด อันกันทีเดียว สายฟรีไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนฮะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันฮะ ว่าแต่ละชิ้นความสามารถมันเป็นยังไง เอฟเฟกต์มันทำอะไรได้ฮะ แล้วก็ในแต่ละ Light Cone เนี่ยมีตัวละครตัวไหนบ้าง สามารถใช้งานได้ สามารถใช้งานได้เหมาะเนาะ เพื่อนๆจะได้เลือกได้ฮะ ว่าจะแลก แอล ซี อันไหนให้กับตัวละครตัวไหน อันไหนคุ้ม อันไหนไม่คุ้มเนาะ เช่นเคย ไม่ให้การเสียเวลา ผมพาไปดูกันที่ Light Cone อันแรกเลยดีกว่านะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ผมก็ขอฝากร้านรับเติมเกม ร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin Impact และเกม Star Rail ให้กับเพื่อนๆ ด้วย ไอ ดี Password หรือว่า ยู ไอ ดี ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ และก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมได้ด้วยตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ ที่มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ และที่สำคัญร้านได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการรีฟันอย่างแน่นอน ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะ สำหรับใครที่ตามหา ไอ ดี โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปักกิติโล ทางร้านมี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ไอ ดี ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆฮะ สูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะ เพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย สำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะ สำหรับในส่วนก่อนจะไปดู Light Cone อันแรกนะฮะ เผื่อใครที่หาไม่เจอเนาะสงสัยว่าเราจะไปแลกตัวของ แอล ซี ฟรีที่ไหนตรงไหนได้บ้างฮะ ตรงนี้ก็ผมพาไปได้หลากหลายจุดเลย ใครที่เข้า เอ็ม โอ ซี เป็นประจำอยู่แล้ว ที่รถไฟสามารถแลกได้ที่ เอ็น พี ซี เนาะ กดหมวดซื้อของได้เลยฮะ เหมือนกันเลย ใครที่มาตรงนี้ Pure Affection ก็กดหมวดซื้อของได้เช่นเดียวกัน หรือใครเอาง่ายฮะ กด เอฟ สี่ ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะเด้งหน้าร้านค้า และก็สามารถแลกได้จากที่ตรงนี้เลยเนาะ ซึ่งวิธีการแลกง่ายดายมากเลยฮะ ใช้แต้มที่เป็นเศษกระจกตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราได้จากการเล่น Forgotten Hall หรือว่า เอ็ม โอ ซี ฮะ เราจะได้อยู่แล้ว หรือว่า Pure Affection ตรงนี้เราก็จะได้อยู่แล้วเช่นเดียวกัน หรือว่าเราใช้ Energy ใช้พลังงานในการฟาร์มพวกบอสฮะ รายสัปดาห์ สัปดาห์ละสามรอบแบบนี้เนี่ย ก็จะ drop ตัวของเศษกระจกตรงนี้เช่นเดียวกันฮะ ใครที่ยังไม่ค่อยได้แลกหรือว่าแลกน้อยๆเนี่ย จะมีเศษกระจกค่อนข้างเยอะมาก มีเป็นพันอันบางคนมี สองสามพันอันเลยค่อนข้างเยอะมากฮะ ตรงนี้ก็ สามารถมาแลกได้อิ่มหนำสำราญฮะ ก็จะมีของอันเก่าด้วย แล้วก็มีของอันใหม่ด้วยตรงนี้ฮะ ซึ่งตรงนี้เราจะมาไกด์แต่ละอันทีละชิ้นเลยว่าแต่ละอันทำอะไรได้เนาะสำหรับในส่วน Light Cone อันแรกเลยผมพามาดูกันที่ Light Cone ของผาดทำลายล้างกันก่อนเลยฮะ ซึ่งตรงนี้เราจะดูกันที่เลเวลแปดสิบ แล้วก็ขัดวางซ้อนห้าด้วย เพราะว่าเราฮะสามารถวางซ้อนได้ขัดห้าค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว ตรงนี้ฮะเอฟเฟกก็เมื่อผู้สวมใส่สูญเสีย เอช พี จากการถูกโจมตีครั้งเดียวนะฮะเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด หรือว่ามีการใช้ เอช พี เกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดก็ตามฮะตรงนี้ได้ทั้งคู่เลย จะมีการฟื้นฟู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดด้วย ก็คือมีการฮิวเลือดฮะ แล้วหลังจากนั้นจะมีการมอบ buff ฮะทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้งในทุก สาม turn เท่ากับว่าเราจะมี downtime หรือว่าไม่มี buff ฮะอยู่เพียงแค่ หนึ่ง turn เท่านั้น ตัวละครที่ใช้ Light Cone อันนี้เหมาะฮะ มีเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นณปัจจุบันนี้ก็คือตัวของเบลดเนาะ เพราะเบลดเนี่ยสามารถลดเลือดตัวเองได้เกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็กด skill ทุกๆ สาม turn อยู่แล้ว ตรงนี้ค่อนข้างลงตัวฮะ ก็เหมาะมากเลยกับตัวของเบลดเนาะ ตัวละครอื่นๆใช้งานได้ไหมบอกเลยว่าใช้งานได้ค่อนข้างยากฮะ เพราะว่าอะไร เพราะเราเนี่ยต้องไปลุ้นให้มอนตีทีเดียวนะฮะ ให้เกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ลุ้นค่อนข้างยาก ใช้งานค่อนข้างยากฮะ ปัจจุบันใช้งานได้แค่พี่เบสฮะ ค่อนข้างเหมาะเลย ตัวละครในอนาคตอย่างตัวของพี่เซฟเองเนี่ยผมคิดว่าน่าใช้ Light Cone อันนี้ได้เช่นเดียวกันฮะ ก็สามารถรอตัวละครแซมได้ หรือว่าใครที่มีเบสก็แลกมาให้พี่เบสใช้งานได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ต่อไปเราอยู่กันที่ Light Cone ของผ่านล่าสังหารกันบ้างฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น Light Cone รูปหน้าพี่อัลเวทูรินด้วย เช่นเคยเลยผมพามาดูกันที่วางซ้อนเวลห้าเนาะเมื่อเราทำการสวมใส่แล้วจะทำให้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเราฮะทำการโจมตีใส่ศัตรูเกิดติด critical ขึ้นมาฮะ จะรับตัวของ stack ดวงดีมา หนึ่ง ขั้นในการ โดยเก็บได้อยู่ที่ สี่ ขั้นเนาะ โดยไอ้เจ้า stack ดวงดีเนี่ยแต่ละขั้นฮะจะเพิ่มเป็น damage critical ให้กับผู้สวมใส่ขั้นละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เยอะมากฮะ เก็บเต็มก็ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวฮะ แล้วก็เป็น damage critical ด้วย แต่ว่าตรงนี้มันจะมีเงื่อนไขฮะ ไอ้เจ้า stack ดวงดีจะหมดทันทีเลยเมื่อสุด turn ของผู้สวมใส่ฮะ เท่ากับว่าตัวละครที่ใช้งานหมอเนี่ยคือตัวละครผ่านล่าสังหารที่มีจำนวนครั้งหรือว่าจำนวนฮิตฮะในการตีใน turn turn นั้นค่อนข้างเยอะฮะ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครเซเล่ตีได้หลายฮิตตีได้หลายครั้งแบบนี้ หรือว่าตัวละครโทปาที่กด skill E ไปแล้วหมูมันปั่นใน turn นั้นปั่นค่อนข้างหลายครั้งหลายฮิตตรงนี้ crit damage ตอนนั้นก็จะได้ค่อนข้างเยอะด้วยอย่างที่ตัวละครอย่างชิงอะไรแบบนี้เรียกได้ว่าตัวละครผ่านล่าสังหารได้หมดเลยใช้งานได้หมดเลยฮะขอแค่ตัวละครนั้นๆ มีจำนวนครั้งในการตีติด critical ใน turn ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ ยิ่งมีเยอะก็ได้ damage critical เยอะไปเท่านั้นฮะ อย่างน้อยก็ สี่ ขึ้นไปจะใช้งานได้เหมาะมากเลย ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเซเล่เป็นโทปาสเป็นทางด้านของหยางชิงประมาณนี้ผมมองว่าพอใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ต่อไปกับ Light Cone ของผาดปัญญากันนะฮะ ตรงนี้ก็หน้าปก Light Cone เรียกได้ว่าน่ารักมาก เป็นรูปน้องๆเต็มไปหมดเลย ก็เช่นเคยเลยฮะ เราดูกันที่เอฟเฟกต์วางซ้อน ห้า จะทำให้ เอ ที เค ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาแล้วฮะทำการโจมตีใส่ศัตรู หากศัตรูมีไม่น้อยกว่า สอง ตัวขึ้นไปฮะ จะเป็น สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวก็คือได้หมดเลย แล้วก็ต้องมีประเภทจุดอ่อนสอดคล้องกันด้วยก็คือมีจุดอ่อนที่เหมือนกันนั่นแหละ อย่างน้อยน่าจะหนึ่งธาตุเนาะ ตรงนี้ก็จะมีการ buff ฮะ damage critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างเหมาะกับตัวละครผ่าปัญญาทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะตัวละครผ่าปัญญาเป็นตัวละครที่ตีหมู่ได้เรียกว่าทุกตัวละครเลย แล้วก็เราเนี่ยมักจะเอาฮะตัวละครผ่าปัญญาไปเจอมอนหมู่อยู่แล้ว ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครผ่าปัญญาสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลย ขอแค่เอาไปเจอ monster มากกว่า สอง ตัวขึ้นไป สองสาม ตัวขึ้นไป แล้วก็จุดอ่อนเหมือนกัน ซึ่งตัวผ่าปัญญาเนี่ยทำได้สบายๆอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปจะเป็น Light Cone ของผาดประสานกันแล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นรูปหน้าปกตามไม่เลย เป็นเจ้าน้องนาฬิกาตรงนี้เนาะ เช่นเคยเราจะดูกันที่วางซ้อนเลเวลห้ากันฮะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะ เราจะไปกันแบบช้าๆนะฮะ เอฟเฟกต์ฮะ หลังจากผู้สวมใส่ทำการโจมตีปกติ skill ต่อสู้ หรือว่าท่าไม้ตายก็ตาม ประเภทใดประเภทหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะมีการ buff ตัวของยาวไวให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลย ซึ่งไอ้เจ้า buff ยาวไวเนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์ skill ที่เกี่ยวข้องนะฮะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ยาวไวจะมีผลกับ skill ล่าสุดเท่านั้นนะฮะ และก็ซ้อนทับไม่ได้เช่นเดียวกัน อธิบายง่ายฮะ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่สนใจอยู่ทำการกดโจมตีปกติ ตัวละครทั้งหมดในทีมเลยจะรับ buff ฮะ โจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่า turn ต่อไปตัวละครที่ถือเนี่ยทำการกดใช้ skill ไม้ตาย ตัวของไม้ตายตัวละครทั้งหมดเลยในปาร์ตี้ก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตาม turn นั้นที่ตัวละครตัวนี้ใช้งานเนาะ ตีปกติไปก็ buff ตีปกติฮะ ถ้าเกิดว่าใช้ skill ต่อสู้ก็ buff skill ต่อสู้ไป ถ้าเกิดใช้ไม้ตายก็จะเป็นการ buff ไม้ตายไปนั่นเองเนาะ น่าจะไม่งงกันฮะ แล้วก็ตรงนี้มันจะ stack ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะแล้วมันจะ reset ใหม่ทุกครั้ง ผมมองว่าตัวละครผ่าประสานเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราเอาไป combo แล้ว combo กับตัวละครไหนฮะ combo กับตัวละคร damage ที่เป็นตัวละครตีปกติหรือเปล่า เน้น skill หรือเปล่า หรือเน้นท่าไม้ตาย อันนี้ก็ต้องเลือกใช้งานให้เหมาะสม แต่ส่วนตัวผมมองว่าอันนี้เนี่ยดูใช้งานค่อนข้างยากฮะ เพราะว่าตัวละครผ่าประสานบางตัวเนี่ยบางที เราก็ไม่ได้ตีปกติตลอด เราก็ไม่ได้จ่าย skill ตลอดฮะ แล้วก็ไม้ตายบางทีเราก็ไม่ได้ใช้งานได้บ่อยทุก turn ขนาดด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว buff เนี่ยมันก็จะสวิงฮะ เดี๋ยวตีปกติบ้าง เดี๋ยวต่อสู้บ้างตรงนี้ก็ดูใช้งานค่อนข้างยากฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานเข้ากันไขได้ บอกเลยว่าอันนี้ก็ buff damage ได้ทั้งปาร์ตี้เลยนะฮะ และก็ในส่วนต่อมากับ Light Cone ผ่านลบล้างครับบ้างฮะ ตรงนี้ก็เป็น Light Cone รูปหน้าปกน้อง Sparkle ด้วย เช่นเคยเลยที่วางซ้อนเลเวลห้าเนาะหลังจากผู้สวมใส่เพิ่มสถานะ debuff แก่ศัตรูเราจะรับตัวของกลลวงมาอยู่ที่หนึ่งขั้นด้วยกันฮะ โดยกลลวงแต่ละขั้นเนี่ยจะเพิ่มตัวของ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเก็บได้อยู่ที่สาม stack ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เก็บเต็มก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ที่เป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอัตราการสร้างสถานะของผู้สวมใส่มากกว่าหรือว่าเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ฮะ จะมีการเพิ่ม เอ ที เค สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเหมาะมากกับตัวละครที่มีอัตราการสร้างสถานะเยอะๆฮะ ยกตัวอย่างเช่นตัวของ Black Swan ณ ปัจจุบันนี้ ใครที่หาฮะ Light Cone อันอื่นไม่ได้ ไม่มี Light Cone ห้าดาวเลย Light Cone สี่ดาวที่เป็นของกาชาเนี่ยก็ไม่มีฮะ สามารถมาแลกตรงนี้ขัดวางซ้อนห้า สามารถใช้งานกับตัวของ Black Swan ได้ดีไม่แพ้กันฮะ ก็คือเราทำอัตราการสร้างสถานะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ส่วนตัวละครอื่นๆผมมองว่าบางตัวละครเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำอัตราการสร้างสถานะที่เยอะขนาดนี้ในตัวละคร damage เนาะ เน้นไปที่ค่าอื่นๆอาจจะเหมาะสมกว่าฮะ เพราะแล้วณปัจจุบันนี้เชียร์ให้ใช้กับตัวละคร Black Swan เป็นหลักเลยนะฮะ และก็สำหรับ Light Cone อันต่อไปนะฮะจะเป็น Light Cone ของผาดอนุรักษ์กันแล้ว รูปหน้าปก Light Cone ก็ตามภาพตรงนี้เลยเนาะ เช่นเคยที่วางซ้อนเลเวลห้าฮะจะทำให้การต้านสถานะผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ def ทุกๆหนึ่งร้อยหน่วยที่คนสวมใส่มีฮะจะทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะฮะ เพียงแต่ว่าณปัจจุบันตัวละครผ่านอนุรักษ์ฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องฟูสวนเจอผ่าหรือว่ามีนาก็ตามตรงนี้เราไม่เน้นในเรื่องของ damage อยู่แล้ว อันนี้จึงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะ อีกหนึ่งตัวคือตัวของ เอ็ม ซี ไฟ พอทำ damage ได้ แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นไม่ค่อยเหมาะเลยกับตัวละครอื่นๆเนาะ เว้นแต่ว่าจะมีตัวละครในอนาคต อย่างเช่นตัวของพี่อัลเวทูรินฮะ อาจจะเป็นตัวละครที่เป็นอนุรักษ์แล้วทำ damage ได้ด้วย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้กับตัวละครในอนาคตตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทำ damage ไม่ได้ ไม่ได้เน้น def ฮะ ตรงนี้ก็ไม่เหมาะเลยเช่นเดียวกันเนาะ และก็ต่อไปจะเป็น Light Cone อันสุดท้ายครับเลยฮะ ไป Light Cone ของผาดเฟิงฟูเนาะ รูปหน้าปกก็ตามภาพตรงนี้เลยฮะ เช่นเคยที่ขัดวางซ้อนเลเวลห้า เอฟเฟกต์ทำลายล้างจะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็เมื่อเราฮะทำการโจมตีปกติจะมีการฟื้นฟู เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดด้วยบวก แปดร้อย หน่วยฮะ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ายังไม่มีตัวละครไหนสามารถใช้งานได้หมดเลย เนื่องจากตัวละครณปัจจุบันฮะไม่มีตัวละคร healer ตัวไหนเลยผ่านเฟื่องฟูนะฮะที่เน้นไปที่เอฟเฟกต์ทำลายล้าง และตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็เบรกไม่ค่อยเก่งด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์ทำลายล้างส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ใช้งานอะไรเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะแล้วอาจจะเป็นตัวละครในอนาคตที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ทำลายล้างมา buff มา heal หรือว่าทำอะไรอื่นได้หรือว่าช่วยเบรกได้ อันนี้ก็สามารถใช้งานตัวของเฟื่องฟูตรงนี้ได้ฮะ แต่ว่าณปัจจุบันไม่มีตัวละครไหนใช้เหมาะเลยนะฮะ สำหรับในส่วนความสามารถของ Light Cone แลกฟรีอันใหม่ทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเกิดถามว่าอันไหนน่าแลกอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะฮะผมสรุปสั้นๆให้ตามนี้เลย Light Cone ของเฟื่องฟูเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเชียร์ฮะเพราะว่ายังไม่มีตัวละครไหนสามารถใช้งานได้เหมาะเลยเนาะต่อไปฮะเป็น Light Cone ของผาดประสาน ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครที่ใช้เอาไปกด skill combo แล้วกับตัวละคร damage เพื่อนเนี่ยมัน buff ได้บ่อยอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ส่วนตัวมองว่าก็ใช้งานค่อนข้างยากเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าใครเล่นแล้วมันเข้าเงื่อนไขก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เนี่ยจะเหมาะมากเลยของผ่านล่าสหารกับตัวละครที่มีจำนวนฮิตที่ตีค่อนข้างบ่อย แล้วก็เราทำ stack ได้ทำ crit ได้เยอะฮะตรงนี้มันก็จะติดค่อนข้างเยอะด้วย อย่างเช่นตัวละครเซเร่ตัวละครอย่างชิงอะไรแบบนี้ ที่มีจำนวนครั้งจำนวนฮิตฮะตีครั้งในตัวเองค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกัน อันนี้ฮะจะเหมาะมากเลยกับใครที่มีตัวของพี่เบสฮะแล้วก็ไม่มีทางด้านของ Light Cone ประจำตัวหรือว่า Light Cone อารันแบบนี้ อันนี้ก็ใช้งานเหมาะมากกับตัวของเบสฮะนอกนั้นผมมองว่าใช้งานค่อนข้างยากแล้วเนาะแล้วก็ต่อไปกับผาดอนุรักษ์นะฮะอันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ไม่เชียร์เนาะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ เอ็ม ซี ไฟเป็นตัวละคร damage ด้วยนะฮะแล้วก็ต่อไปกับผาดปัญญา อันนี้นะใครที่ทำเข้าเงื่อนไขได้ ผมมองว่ามันสามารถใช้งานได้กับทุกตัวละครเลย เพราะนั้นแล้วใครที่เอาไปตีศัตรูเข้าเงื่อนไขได้อะไรแบบนี้ อันนี้ถือว่าใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ต่อไปสุดท้ายแล้วฮะ อันนี้จะเหมาะมากกับตัวละคร Black Swan ใครที่เปิด Black Swan มา ไม่มีร่างของแซมโปของซีวูที่เป็นกิจกรรมตรงนี้ก็ไม่มี ห้า ดาวก็ไม่มี อันนี้ถือว่าค่อนข้างเชียร์แล้วก็แนะนำมากๆก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์รีวิวตัวของ Light Cone แจกฟรีหรือว่าแลกฟรีได้ใหม่ของ แพทช์ สองจุดศูนย์ เนาะเช่นเคยเลยใครที่มีคำถงคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ล่างคลิปนี้ฮะหรือว่าใครอยากจะมาเชียร์ Light Cone อันไหนอยากจะมาแนะนงแนะนำอะไรกันก็คอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันฮะสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเจ้าผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย